สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Channel BIRD 5 นัดอีกแล้วครับผม วันนี้ผมจะมา รีวิว เตาปิกนิกหรือว่าเตาแคมปิ้งนะครับผม ขนาดเล็ก นี่ครับ เอาไว้ ประกอบอาหารในเต็นท์เที่ยวแบบแคมปิ้งกลางป่าติดรถติดลาไปเที่ยวแต่ไหนคือตัวนี้สะดวกมากนะครับผม ตัวนี้มีกันลมด้วย ผมจะมารีวิวให้ดูเลยว่าก่อนอื่นเรามารู้จักแก๊สก่อน แก๊สมี2แบบ แบบที่1นะผม คือแก๊สซาลาเปา ตัวนี้ แก๊สซาลาเปานะครับ เติมได้ใช้หมดแล้วเราไม่ทิ้งนะครับผม อันนี้คือแบบว่าประหยัด เติมได้นะผมพอหมดแล้วไปเติมตามร้านตามอะไร หรือว่าจะถ่ายแก๊สกระป๋องตัวนี้ใส่ตรงนี้ได้ เดี๋ยวคลิปหลังผมจะรีวิวให้ดูนะ วันนี้ผมแค่มาแค่ ดูเตาก่อนครับว่าใช้งานยังไงอะไรยังไง ตัวต่อไปนะครับนี่แก๊สซาลาเปานะ ต่อไปคือนี่ครับ แก๊สกระป๋องทั่วไป3 ป๋องร้อยแล้วแต่คือสะดวกไงใช้กันทั่วไปก็สะดวก ใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งได้เลยนะครับผม3 ป๋องร้อยสะดวก ต่อไปเราจะมาดูว่าเตาเนี่ยใช้งานยังไงนะผม อันนี้ผมก็ใช้งานจริงมาทั่วแล้วครับผมไปมาทั่วเที่ยว ก็ยังไม่ทั่วดีแต่ยังไม่ทั่วประเทศไทย มีเวลาก็จะไปอีกนะครับ เดี๋ยวมา เนี่ยครับตรงนี้ ขาพับออกได้ยืดได้ครับผมเก็บได้เล็ก การใส่แก๊สกระป๋องเนี่ย มันจะมีเขี้ยวตรงนี้ใช่ไหมอยากรู้ว่าจะใส่ยังไงใช่ไหมเดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับผม แก๊สกระป๋องมา เปิดฝาแล้ว เราจะเสียบไปตรงนี้ เสียบไปแล้วตกกดไปแล้วปิดนะฮะ นี่ครับบิดจะสนิทครับดมดูก่อนว่าไม่มีแก๊สออกนะอันตรายนะครับผมแต่ต้องดูแบบให้มันสนิทอะ เอาแค่พอตึงมือแต่ไม่ต้องแบบบิดจนรูดนะ ต่อไป จุดแก๊สตัวนี้เปิดตรงนี้นะให้ดังฟู่ นี่นะครับเปิดฟู่นิดเดียวพอแล้วกดเลย นี่ครับผม กด เดี๋ยวใหม่ครับได้ นี่ฮะ มาได้ ใช้งานได้จริงนะต้มมาม่ากลางปงกลางป่าได้หมดเลยแรงนะครับแรง แรง ตัวนี้ไม่แพงนะครับสั่งใน Lazada อะไรมีทั่วขายทั่วไปไม่แพงมากมาย เดี๋ยวผมจะลองมาต้ม กาแฟให้ดูกัน น้ำอยู่ไหนอยู่นี่ อุ้ยควันขึ้นเลย ใช้งานง่ายนะครับติดรถติดลาไปไหนต่อไหนได้หมดเลย โอ้โห นะครับ ใส่เข้าไปครับผม แต่ต้องมีความรู้นิดนึงนะครับพวกนี้แก๊สพวกนี้อันตรายอันตรายอันตรายเหมือนกันนะติดรถติดลาไปมีความร้อนระเบิดได้ทุกเมื่อนะครับเป็นเหมือนระเบิดเวลาเลยพวกเนี้ย ต้องเราเก็บท้ายรถท้ายอะไรเงี้ยเราต้องดูว่าใส่อะไรให้มิดชิด ไม่ให้เขามีความร้อนมากเพราะมันอันตรายเหมือนกันนะคำว่าแก๊สเนี่ย ปิดฝาแป๊บนึงนะครับ จะมาส่งชงกาแฟกัน นี่ครับ ใช้งานได้จริงครับสะดวกสบายใช้นานเหมือนกันนะเปิดติดต่อกันได้เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย แต่เร่งพอดีพอดีแบบไม่ต้องเร่งมากนะ ส่วนแก๊สซาลาเปาเนี่ย ติดตะเกียงติดอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูคลิปหลังนะฮะอันนี้เอานี้ก่อน ใช้งานง่ายเห็นไหม เดือดแล้ว เดือดแล้วพอ นี่ครับ กาแฟ ยากนะครับเดี๋ยวหกใส่มือลวก ใส่แคมตัวจริงนะครับช้อนไม่มีทำยังไงอ่ะใช้นิ้วเหรอ คนเลยครับกินได้แล้วเห็นไหมสะดวกสบายไหม เนี่ยครับ หอม เดี๋ยวยังร้อนอยู่โอเคครับเดี๋ยวผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับพวกแก๊สพวกอะไรเนี่ยพยายามจะอธิบายครบของส่วนมากจะเป็นของผมเองทั้งนั้นแหละก็จะมารีวิวให้ดูเป็นความรู้นะครับ แก้เครียดแก้อะไรก็ได้เผื่อสนุกสนานก็ ชอบก็กดถูกใจไม่ชอบก็ไม่ต้องกดถูกใจ สวัสดีครับ